สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบลล่า ไปทำบุญฟังธรรมะ คุณแม่ปราณี อยู่เคียงข้างลูกสาว โสดแบบสวยๆจริงๆ สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี ช่วงนี้มีแต่คนทักว่าผอมลง สวยขึ้น และหลายคนที่เห็นเบลล่าไปไหนมาไหนในช่วงนี้ ก็จะไม่เหงา เพราะมีคุณแม่ไปด้วยตลอด แม่ลูกตัวติดกันมาก ล่าสุดเบลล่าตระเวนทำบุญ คุณแม่ปราณีไปด้วย เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกัน ทั้งไหว้พระฟังธรรมะปล่อยปลา เป็นภาพวันพักผ่อนของเบลล่าที่ดูเรียบง่ายและสงบ ก่อนหน้านี้ที่มีภาพเบลล่าเข้าไปทำบุญ แต่ก็มีแฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจ ล่าสุดแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญกับเบลล่าด้วย และลุคสบายๆของเบลล่าที่ใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีน ดูน่ารักไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ